เราแกะเลย
คุณเขาไปแกะช่วยพี่ครับ
แล้วเขามาแกะ
อ่าแกะได้เลยครับ
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you.
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแกะของขวัญวันคริสต์มาส
อันนี้เป็นของขวัญที่พี่ดีกับน้องนาย <laughs> ทำไมมันเป็นสภาพอย่างนั้น
เพราะว่าน้องจีเขาตัวน้อย
ขุนเขา ขุนเขาพยายามจะฉีกของพี่ดี อันนี้มันของขวัญที่พี่ดีกับน้องนายเนี่ยไปจับฉลากมาแล้วใช่ไหม อ่า นี่เป็นของที่ได้มา ของของของน้องนายได้ของใครมาครับ
ของคุณครู
ไหนขอดูหน่อย ขอดูหน่อย ข้างหน้าเขียนว่าอะไร
นี่
อ่า
ครูว่า
ของน้องนายได้ของครูว่านมา
เพิ่ง ของหนูได้ของ
ของหนูดีได้ของสวิตมา
สวิต
โอเค ตอนนี้เราพร้อมจะแกะหรือยัง
เหรอ
พร้อมแล้วแกะเลย
คุณเขาไปแกะช่วยพี่ครับ
แล้วเขามาแกะ
อ่าแกะได้เลยครับ
แกะด้วย แกะแกะ
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
ก็บอกนะ
ว้าว
หนูของผู้ชาย
ลายโดเรมอนน่ารักมาก นะ เป็นกระบองน้ำรูปโดเรมอน น่ารักเชียว อ่าให้พี่ดีแกะนะครับ
อะไรอ่ะหนูจะเอาไปโรงเรียนเลย
หน้าตาสู้มากเลยคุณเขา กัดฟันด้วยอ่ะ
ว้าว
เหมือนลูกกบกับลูกอึ่งอ่างกำลังแย่งของอะไรกันสักอย่าง มีปิดตาด้วย
ปิดตาด้วยอ่ะอ่ะน้องนายเริ่มเลยลูก
ตื่นเต้นตื่นเต้น
มา
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เออเออ
อุ้ยกระดาษอุ้ยกระดาษ
วันนะ
ไหนไหน เอา <laughs> โอ้ยได้สองอัน เฮ้ย ได้คู่ได้ได้พอดีเลยน้องนายกับขุนเขาพอดีเลยอ่ะ
ได้แล้วของผู้ชาย
อะไรนะ
แล้วของผู้ชาย
ก็ของผู้ชาย
อ๋อพี่ดีเขาอยากได้อันนี้นี่นี่น้องนายอยากได้อันนั้น
เออพอดีเลยอ่ะพอดีเลยไหนอันนี้เป็นลายอะไรครับ ไหนพี่ดี เอออันนี้เป็นลายแบบน่ารักตุ๊กตา
ต้านหยงก็มี
อ่า
ต้านหยงมีแบบนี้ด้วย
พอดีเลย อันนี้ให้พี่ดีได้ไหมสลับกัน อันนี้ของน้องนายโอเคไหมสลับกันนะ
โดเรมอน
อ่าพอดีเลย คุณเขาล่ะได้อะไร
หนู
โอ้โห
จะเอาไปโรงเ
ตอนนี้เด็กๆทุกคนก็แกะของขวัญเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับได้เป็นกระติกน้ำหมดเลยทั้งสามอันไม่น่าเชื่อเลย
อันนี้กินไม่ได้
กระติกน้ำสวยน่ารักถูกใจเด็กๆมากเลยสำหรับคลิปนี้นะครับพี่หนูดีน้องนายขุนเขาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องหนูดีน้องนายแล้วก็ขุนเขาด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้
เปิดยังไงอ่ะ
ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา
แล้วเปิดยังไง
ย
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas.